เราเห็นว่าตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ คนมีรายได้จากช่องทางออนไลน์มากขึ้น โดยเฉพาะการขายสินค้าในโซเชียลมีเดีย เราจะเห็นว่ามีคนออกมาทำ live streaming ขายสินค้ามากขึ้น เราต้องการเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยผลักดันการโปรโมทหรือขายสินค้าในสื่อโซเชียลมากขึ้นค่ะ เราเชื่อในพลังแห่งการบอกต่อค่ะ เราเชื่อว่าโมเดลนี้เนี่ยจะให้คุณประโยชน์ทางฝั่งแบรนด์หรือเจ้าของสินค้าเอง รวมไปถึงผู้บริโภคที่ชอบโปรโมทสินค้าด้วยค่ะ ปัจจุบันนี้คนไทยใช้เวลากับอินเทอร์เน็ต หนึ่ง วัน เก้า ชั่วโมงด้วยกันค่ะ จาก เก้า ชั่วโมงนั้นเนี่ย สาม ชั่วโมง คนไทยใช้เวลากับโซเชียลมีเดียค่ะ ซึ่งเวลา สาม ชั่วโมงในโซเชียลมีเดียตรงนั้นเนี่ยสามารถแปรรูปออกมาเป็นรายได้ได้ค่ะ โดยเฉพาะในรูปแบบของคอมมิชชั่น เมื่อคุณออกมาสร้างคอนเทนต์หรือโปรโมทสินค้าในโซเชียลมีเดียค่ะ Youpik เป็นแอปพลิเคชัน Social Commerce ค่ะ แปลว่าทุกๆท่านเนี่ยสามารถเข้ามาซื้อสินค้าจากแอปพลิเคชันเราได้ แต่ว่าเรามีฟีเจอร์พิเศษค่ะ ให้กับสมาชิกของเรา ซึ่งสมาชิกของแอปเราเนี่ยเราจะเรียกเขาว่า Youpiker สมาชิก Youpiker นะคะ เมื่อนำสินค้าจากแอปพลิเคชันของเราไปโปรโมทในสื่อโซเชียลมีเดีย แล้วก็มีคนมาซื้อสินค้าจากลิงก์ที่สมาชิกแชร์ออกไป สมาชิกก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นค่ะ ซึ่งค่าคอมมิชชั่นตรงนี้นะคะก็เป็นงบการตลาดจากแบรนด์หรือเจ้าของสินค้านั่นเองค่ะ มาจ่ายให้กับคุณ เพราะถือว่าคุณได้ทำการตลาดให้กับสินค้านั้นๆเรียบร้อยแล้วค่ะ อยากย้ำอีกครั้งนะคะว่า Youpiker จะได้รับสิทธิพิเศษด้วยกัน สอง ข้อค่ะ ข้อแรกก็คือจะได้รับเงินคืนหลังการซื้อนะคะ ซึ่งมีมากกว่า หนึ่ง ล้านรายการด้วยกัน ข้อ สอง จะได้รับค่าคอมมิชชั่น เมื่อนำสินค้าไปโปรโมทในโซเชียลมีเดียแล้วก็มีคนมาซื้อสินค้าจากลิงก์ที่เราแชร์ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ Youpik เนี่ยก็มีสื่อการเรียนการสอนนะคะ เรียกว่า Youpik Academy ค่ะ ซึ่งก็จะช่วยสอนให้สมาชิกใหม่ๆนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงวิธีการโปรโมทสินค้าในสื่อโซเชียลให้ประสบความสำเร็จค่ะ นอกเหนือจากนี้เราก็ยังมี Youpik Lobby ค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมนะคะ ท่านสามารถแอดไลน์แอดเข้ามา แล้วก็จะช่วยตอบคำถามพื้นฐานให้กับสมาชิกทุกๆท่านค่ะ ปัจจุบันนี้มีแบรนด์ที่ขายอยู่กับเรานะคะ มากกว่า ห้าร้อย แบรนด์ด้วยกันค่ะ ทั้งแบรนด์ไทยและต่างประเทศค่ะ มีผู้ใช้งานกับแอปพลิเคชันเรามากกว่า สาม ล้านคนค่ะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเรายังต้องเอา innovation ใหม่ๆ มาให้ตลาดนี้อยู่เสมอๆ ล่าสุดนี้ค่ะ เราได้รับรางวัลจาก Marketing Asia E-commerce Award นะคะ ได้แก่ E-commerce Campaign Innovation ค่ะ ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับ Youpiker ของเรานะคะ เพราะว่า Youpiker ของเราเนี่ยก็เป็นเหมือนกึ่งกึ่ง Influencer นะคะ เพราะว่าคุณสามารถเอาสินค้าไปโปรโมทแล้วก็รับค่าคอมมิชชั่นได้ เรามองเห็น Data จาก Global Digital Report ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ชี้ให้เราเห็นว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภคที่ซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยจะซื้อผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย ซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ค่ะ เป็นตัวเลขที่สูงมาก ทำให้เรามองเห็นโอกาสค่ะ ในการที่จะผนึกกำลังกับแบรนด์ แล้วก็ร้านค้า ในการผลักดันการซื้อขายผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียมากขึ้น ช่วงที่เมืองไทยเราล็อกดาวน์ค่ะ ห้างร้านก็ปิดไปนะคะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยไม่สามารถขายสินค้าในหน้าร้านออฟไลน์ได้ เราได้มีการ partner กับบริษัท L'Oreal ประเทศไทยถ้าให้น้องๆ Beauty Advisor ค่ะ มาโปรโมทสินค้า L'Oreal ผ่านช่องทางของ Youpik ค่ะ ซึ่งทำให้น้องๆพนักงานเนี่ยยังคงมีรายได้จากการโปรโมทสินค้าออนไลน์ช่วงล็อกดาวน์ มีการทำ partnership กับ V Group โดยให้ Youpiker ของเรานะคะโปรโมทรถยนต์แล้วก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นได้ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราก็ได้มีการทำ partnership กับ Siamese Asset ค่ะ ให้ Youpiker ของเราเนี่ยโปรโมทคอนโดมิเนียมแล้วก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นด้วยค่ะ เรายังเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่เล็กอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดมองอัตราการเติบโตของแอปพลิเคชันเราเนี่ยเราค่อนข้างโตมาเร็วมากค่ะ เราเพิ่งมาในตลาดเมืองไทยได้แค่ หนึ่ง ปีค่ะ ปัจจุบันนี้เรามีผู้ใช้งานถึง สาม ล้านคนค่ะ เรามีข่าวดีนะคะที่ทีมงาน Youpik ประเทศไทยตื่นเต้นมากๆเลย ก็คือเราได้รับ funding ค่ะจาก อี ดับเบิลยู ที พี ซึ่งเป็นกลุ่มนักลงทุนนะคะ สนับสนุนโดย Alibaba ซึ่งทุนตรงนี้นะคะ เราจะนำมาพัฒนาระบบเป็นหลักค่ะ รวมไปถึงการทำการตลาดเพื่อให้คนไทยเนี่ยได้รู้จักแอปพลิเคชันเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นปีหน้านะคะ จะเป็นปีที่มีแคมเปญที่น่าตื่นเต้นให้กับตลาดเมืองไทยค่ะ